เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับวิเคราะห์ร่างกายผมกันนะครับ24 เดือนมกราคม 2566 นะครับอายุ 32 สูง 174 น้ำหนัก 72 ตอนนี้นะครับผมทำอะไรมาบ้างผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่าปัจจุบันผมเป็นแบบนี้นะครับผมทำยังไงบ้างแล้วผมกินอาหารยังไง นะครับซึ่งผมไม่ได้ออกกำลังกายเยอะเลยนะครับปกติเนี่ยผมจะเล่นเวท 4-5 วันต่อสัปดาห์แล้วก็ cardio ประมาณ 5 วันเอาง่ายๆออกกำลังกายเกือบทุกวัน จะพักอยู่วัน 2 วันนะครับซึ่งเดือนนี้ผมเปลี่ยนรูปแบบการฝึกนะครับเป็น cardio ซะส่วนใหญ่นะครับก็คืออาจจะเริ่มเบื่อการยก weight แล้วเพราะว่าเล่นมาเกิน10 ปีแล้วนะครับก็เลยมาปรับตารางใหม่ดูนะครับผมจะให้ย้อนดูตั้งแต่วันที่1 มกราเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยว่ารูปร่างผมเป็นยังไงบ้างแล้วผมจะเล่าว่าผมกินยังไงบ้างคือผมจะรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างเครียดแล้วก็ ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย ไม่ค่อยพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะลองเป็นเดือนที่ออกกำลังกายแบบตามที่เราชอบดูนะครับวิ่งดูบ้างว่ายน้ำดูบ้างปั่นจักรยานดูบ้างแล้วก็ เน้นยกเวทให้น้อยลงอาจจะซ้อมสัปดาห์ละ 2-3 วันพอเล่นกล้ามเนื้อมัดหลักๆพอเล่นขาเล่นอก เล่นหลังนะครับแล้วก็ในแต่ละวันที่ผมฝึกเนี่ยผมก็อาจจะเน้นอารมณ์เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นนะครับเราก็จะทำให้ร่างกายได้เกิดการพักผ่อนที่ดีเช่น ผมอาจจะกินอาหารที่ผมอยากกินอย่างเช่นไอศครีมนะครับพวกกล้วยทอดพวกคาร์โบไฮเดรตที่สูงนิดนึงจะ high carb หน่อย นะครับอาจจะทำให้แรงเยอะขึ้นแต่ว่าการพัฒนาของกล้ามเนื้อเนี่ยจะแย่ลงนิดนึง นะครับสังเกตไหมไขมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับตรงเอวเห็นไหม เอวตรงข้างหลังผมเนี่ยจะมีปิ้นๆตลอดเลยสังเกตไหมถ้าไม่ lean จริงๆถ้าไม่ไขมันต่ำจริงๆเนี่ยจะไม่เห็นชัด นะครับแต่ท้องผมเห็นชัดเพราะว่าผมจะเน้นเล่นท้องมาตลอดเพราะว่าจะฝึกวันละ200เมื่อก่อนนะครับ200 ครั้งทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะมีอยู่แล้วมันจะไม่หายไปง่ายๆเพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ต้องกลัวกล้ามเนื้อหายง่ายๆนะครับต่อให้ทานไม่ถึงก็ตามนะใช้เวลาหายยากอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงแรกในการสร้างเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา6 เดือน1 ปีหรือว่าหลายปีต้อง พยายามมีวินัยในการสร้างหน่อยนะครับแล้วก็พอเราปล่อยตัวอ้วนแบบผมถูกไหมเนี่ยตอนนี้ผมอ้วนต่อให้ผม ออกกำลังกายแค่ไหนถ้าไม่คุมอาหารมันก็ยังเปลี่ยนแปลงน้อยอยู่ดีแทบจะไม่ต่างกันเลยเห็นไหม17 มกราละ เพราะฉะนั้น เราอาจจะมีช่วงที่เราตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจ on season แล้วก็ off season นะครับลองไปปรับตารางดูเอาเท่าที่ได้นะครับสิ่งที่ผมทานไม่ดีนะในเดือนนี้ผมจะเล่าให้ฟังเลยก็คือ1ทานข้าวเยอะมากๆนะครับปกติผมทานไม่ถึง4 มื้อเดือนนี้ผมทาน 4-5 มื้อเลยนะครับกินก็คือเบื่อก็กินไม่หิวก็กินนะครับกินขนมทุกอย่างที่มีนะครับกินทุเรียนทอด นะครับกินกล้วยทอดบ่อยกินของทอดเยอะ นะครับวิธีแก้ก็คือออกกำลังกายที่เน้นการต่อเนื่องแล้วก็ cardio เยอะหน่อย ส่วนที่ได้ก็คือรับมาเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับแต่ กล้ามเนื้อไม่ได้พัฒนา เพราะว่าเราไม่ได้เน้นทานโปรตีนมากขึ้นนะครับ ทานโปรตีนไม่ถึงในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ร่างกายต้องการเท่าไหร่ผมไม่ได้คำนวณ ผมปล่อยร่างกายอิสระธรรมดาเลย เดี๋ยวผมจะปรับร่างกายใหม่นะครับ เอารูปร่างให้พอดี ตอนนี้เราสูง 174 นะครับ น้ำหนักเราประมาณ 75 76 เราลดลงมาได้เหลือ 72 รูปน้ำหนักโอเค แต่รูปร่างยังไม่โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนที่หายไปอาจจะเป็นกล้ามเนื้อก็ได้ อยากให้ทุกคนนะครับพยายามเช็คร่างกายตัวเองตลอดนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ดูเองก็ได้ดูการเปลี่ยนแปลง ดูเปอร์เซ็นต์ fat นะครับ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาต่อไป